แม่รู้สึกตาชัดมากเลยพามาคราวนี้ แม่คุ้มค่าจริงๆเว้ยแสงบาง
พี่กระเตนอยู่ไหมคะ พี่กระเตนอยู่ไหมคะ
ห้องน้
อ๋อไปห้องน้ำนะคะ
เจ
ำรอไหม
ไปไหน
อ่า
เดี๋ยวเราไปบ้านพี่เจต่ออยู่ตรงนี้เอง
คุณแม่พี่เป๋าอยู่ไหมคะ
นี่
คุณแม่อยู่ไหมคะ คุณแม่คะรบกวนมาเป็นตัวแทน เอ็น เอฟ ซี มอบของขวัญให้พี่แหนมด้วยค่ะ อ่า
โอ้โห
คุณแม่ต้องขึ้นทางนู้นสิเหรอคะ
โอ้โหไม่กลัวไฟอยู่แล้ว
อ้าวล่ะ
ตอนแรกเนี่ย
เป็นตัวแทนนะคะ
ให้ผมเรียกว่าคุณยาย จริงๆให้ผมเรียกผมก็เรียกอ้าวคุณยายปรากฏเด็กกับแม่ผมอีกแม่ผมบอก เฮ้ยวันนี้สาวสวยนะ ทำไม สวยมากเลยวันนี้
อ่า ถึงแม้ว่าจะเลยวันเกิดมาแล้วนะคะแต่นี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆจาก เอ็น เอฟ ซี ที่อยากจะมอบให้พี่แหนม นะคะ
ขอบพระคุณมากครับ มีแค่เชิญมานี่ก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวแกะที่บ้านได้ไหมแกะที่บ้าน
แกะที่
แกะเลยเนาะ
แกะ
แกะเลยค่ะ
ฮะ ไม่รู้
อ่ะแกะเลยค่ะแกะเลย
มันเป็นเหมือนกล่องไปรษณีย์
อ่ะช่วยถือไมค์ช่วยถือไมค์
แกะเลย ลุ้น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 
กรรไกรมีไหมเอ่ย
กันไกรมีแต่ได้ยินว่า ดึงได้เลย มันเป็นกล่องไปรษณีย์ โอ้โอ้อะไรเนี่ย หาไม่เจอ
อ่า
เอามีอีกหนึ่งกล่อง
อ่ะแกะต่อแกะ
กล่องใหญ่มาก
แกะต่อแกะต่อลุ้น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  อ่ะรู้แล้วดิ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ถูกใจไหมคะ
ชอบมากชอบมากครับ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากครับถูกใจมาก
เอาใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่เล็กเป็นผู้จัดหามา
โอ้ขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนครับ ดีดีเลยอยากเราชอบของอะไรแบบนี้นะครับขอบคุณมาก
นะเกือบได้ iPad แล้ว
ไม่ต้อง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 
โอเคแต่ยังไม่หมดนะยังไม่หมดของอันเนี้ยให้แหนมแต่เรามีของให้ที่บ้านแหนมด้วยเพราะเรารู้ว่าวันนี้วันอะไร เออแล้วเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาก็วันเกิด อ่าเพราะฉะนั้นเราก็มีของฝากไปให้คุณพ่อกับคุณแม่แหนมด้วย
ขอบพระคุณมากครับ แม่บอกฝากขอบคุณทุกคนนะครับได้อ่านได้เห็นหมดแล้วในคำอวยพร
มี มีพวงมาลัยด้วยค่ะ
ครับ
เออ
ของมึง
หนักนะเนี่ย
เหรอ
เอาโล่เรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน
นี่ชอบ
ชอบอ่ะฝากไว้ได้ฝากไว้ไม่มีใครเอาหรอก ฝากได้ฝากได้ เออ เอาล่ะมอบของขวัญเรียบร้อยค่ะเมื่อกี้ใครไม่ได้ขึ้นบนเวทีบ้าง
อ่ะ
นิกกี้ลงนิกกี้ลงไป นิกกี้ลงไป วันจราจรเตรียมเป่านกหวีดเรามีเวลาให้พวกท่านไม่มากค่ะ
อ่ะค่ะคนละกี่วิดี
กี่วิดี
โอ้ยไม่ถึงสิบวิดีกว่าห้าวิดีกว่า
เฮ้ยคนจับเวลา
สิบวิสิบวิ
นิกกี้เดินไปเลยนิกกี้เดินไปอันนี้เราไม่เคยบอกใครไม่เกิดขึ้นนะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะ ให้พูดอะไรกับพี่แหนมก็ได้ความในใจที่อยากจะพูดและยังไม่ได้พูดนะคะคนละสิบวินาทีเตรียมไว้ในใจนะคะ
เรามีเวลาไม่มาก ใครใครเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นเวทีชูมือ
มาเลย
มือไว้เลยค่ะชูมือไว้เลยค่ะ
อ่านี่นี่นี่
ชักอยากดื่มไวน์อ่ะ มีเหลือปะ
จับเวลานะคะจับ
อ่า
อะไร
เวลานะคะ
สั่ง
พี่เจวายยังมีอยู่ป่ะ
จัดไว้จัดไว้จัดไว้
วายยังมีอยู่ป่ะพี่
มีมี
อ่ะโอเคเริ่มคนแรกเลยแล้วกันพี่จิ๋งค่ะ
หนึ่งสองไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นหนึ่งสอง
รักรักแหนมและรักตลอดไปค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากครับวันนี้ถุงน่องพี่แบบ